สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับน้องต้นในเสริมทักษะวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะน้องต้นก็จะมาเรียนรู้เรื่อง สระคงรูป สระเปลี่ยนรูป แล้วก็สระลดรูปนะคะ
โอเค เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะลูก แต่ตอนนั้นเราแค่ท่องใช่ไหมคะ เราแค่ท่องแค่ทำความเข้าใจทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มลงรายละเอียดเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะอ่ะทีนี้หนูจะต้องแยกแยะคำให้ได้ว่าคำเหล่านี้เป็นสระลดรูปเปลี่ยนรูปหรือคงรูป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะลูก
ค่ะ
ความจริงตอนปหนึ่งตะวันก็เรียนมาบ้างแล้วใช่ไหมคะลูกอ่าแม่ก็เคยทบทวนไปให้แล้ว
ค่ะ
แล้วตะวันก็จำได้แล้วด้วยว่าแต่ละสระมันจะลดรูปหรือเปลี่ยนรูปหรือคงรูปถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาทบทวนท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบ
โอเค
โอเค พร้อมแล้วเริ่มได้ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสระอะไร
เมื่อสระอะผสมกับคำที่มีตัวสะกด สระอะจะเป็นรูปเป็นไม้หันอากาศต่อไป เมื่อสระเอะผสมกับคำที่มีตัวสะกด สระอะจะเป็นรูปเป็นไม้ไต่คู สระแอะก็เหมือนกันค่ะ
เออสระเอะกับสระแอะใช้หลักการเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้หลักการเดียวกันก็คือสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็น
เป็นรูปเป็นไม้ไต่คูค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปนะคะ เมื่อสระโอผสมกับคำที่มีตัวสะกดสระโอจะ ลดรูปหายไปค่ะ เมื่อสระอัวผสมกับคำที่มีตัวสะกดไม้หันอากาศจะลดรูปหายไป เมื่อสระเออผสมกับคำที่มีตัวสะกดออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอีเอาไว้ตามที่ยอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างจะลดรูปหายไปค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นสระเออมันจะมีสองแบบถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เมื่อสระเออประสมกับคำที่มีตัวสะกดออ่างเขาจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขามียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะเป็นไงออ่างจะ
ใช่ค่ะ ลดรูปหายไปค่ะ
ลดรูปหายไปเลย เพราะฉะนั้นมีทั้งลดรูปมีทั้งเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ
ค่ะดู
ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจและมีทั้งสระลดรูปสระเปลี่ยนรูปแล้วก็สระคงรูป เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดเขาก็จะถามกลับไปกลับมาใช่ไหมคะเขาจะมีตัวอย่างคำมาให้เขาจะถามว่าคำคำที่เขากำหนดให้เนี่ยเป็นสระลดรูปหรือสระเปลี่ยนรูปหรือสระคงรูป
แต่มีแค่สิบข้อเองสู้ไว้
<laughs> สู้ไหวใช่ไหมทีนี้เวลาออกข้อสอบจริงๆก็จะออกเพียงละข้อสองข้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจทั้งหมดถูกไหมคะเราต้องเข้าใจทุกสระเพราะเราไม่รู้ว่าคำเขาจะกำหนดคำอะไรมาให้เราใช่ไหมคะเราไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะสอบเลื่อนชั้นเป็นปสองปสามนะลูกเข้าใจไหมเราเข้าต้องทำความเข้าใจทั้งหมดเพื่อเราจะได้เรียนสูงขึ้นอย่างเข้าใจโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะทีนี้ตะวันมาดูข้อที่หนึ่งเขาถามว่าไง
สระ สระในข้อใดเมื่อผสมกับพยัญชนะ และมีตัวสะกดแล้วจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ
โอ้เพิ่งท่องเมื่อกี้เลย
สระอะ
ใช่ใช่ <laughs> สระอะไร <laughs> สระอะไรตอบสระอะไรคะ
สระอะค่ะ
อ่าสระอะเพราะตะวันท่องว่าไงเมื่อกี้เมื่อสระอะอะไรนะคะ
เมื่อสระอะผสมกับคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากา
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราท่องขึ้นใจเราจำได้พอเราเห็นโจทย์ปุ๊บโอ้รู้เลยเราไม่ต้องมาแบบว่างงอยู่อีก
ศ แรกรู้ว่าสระอะ
อ่ะต่อไปข้อที่สอง
คำในข้อใดผสมด้วยสระ เดี๋ยวเดี๋ยว
สระอะไรนะสระอไง
สระอ
<laughs> อ๋อมันติดกันมาอ่ะคำในข้อใดประสมด้วยสระอลดรูปอ่าสระอลดรูปเป็นแบบไหน
เดี๋ยว ผมด้วยสระอลดรูป
จำได้ไหมคะ
สระอ พรค่ะคำว่าพร
อ่าคำว่าพรที่แม่เคยบอกตะวันว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่คำหรอก
ในพาทีในพาทีก็มีขอพรขอพร
อ๋อในพาทีเหรอคะเพราะฉะนั้นคำที่ผสมด้วยสระอและลดรูปก็จะมีคำแบบจราจรขอพรใช่ไหม
พ ร ไม่ค่อยมีเยอะค่ะไม่ไม่ไม่มีเยอะ
ใช่มันจะมีอยู่ไม่กี่คำอะค่ะลูกเพราะว่าคำที่ผสมด้วยสระอและลดรูปแล้วก็เปลี่ยนเป็นรอเรือเนี่ยจะมีคำว่าจรพรใช่ไหม แล้วก็มีสิงขอน มีไม่เยอะอะค่ะ อ่าต่อไป
ต่อไป คำในข้อใดผสมด้วยสระเออเปลี่ยนรูป
สระเออเป็นยังไงเมื่อสระเอออะไรคะ
เมื่อสระเออผสมคำที่มีตัวสะกดออ่างจะเปลี่ยนแล้วเป็นสระอียกเว้นตอนที่อยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างจะลดรูปหายไปค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาดูที่โจทย์ของเราสิ
คำในข้อใดผสมด้วยสระเออเปลี่ยนรูป
อืม
เมื่อสระเออผสมคำที่มีตัวสะกดออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็นสระอีก็เป็นคำว่าเปิดค่ะ
อ่า ใช่แต่ในช้อยมีมีคำที่
มีสระเอออีกอันนึง
ใช่แต่ขอไข่กับงูเกี่ยวข้องไหมคะ
ไม่เกี่ยวข้องค่ะ
อ่าอันนี้คำว่าหัดเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรคะ
สระอะค่ะ
อ่าอันนี้คำว่าเต็มเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไร
เอะค่ะ
โอเคทีนี้มีแค่ช้อยกอไก่กับคอควายที่เป็นคำที่ผสมด้วยสระเออใช่ไหมคะแต่โจทย์เขาบอกว่า
สระเออค่ะ
ผสมด้วยสระเออแล้วก็เปลี่ยนรูปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกข้อไหน
เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป ข้อคอควายค่ะ
ใช่
การกระบาด
ใช่
ต่อไปค่ะคำว่าเม็ดผสมด้วยสระในข้อใดเอาง่าย
อ่ะ อืม
สระเอะ
อ่าเพราะเราท่องว่าไงคะ
เมื่อสระเอะผสมคำที่มีตัวสะกดสระอาจจะเป็นแล้วเป็นไม่ไต่คูค่ะ
โอเค ต้องแม่นนะต้องแม่นนะ
ตังแมนต้องทำให้ได้
ถ้าไม่แม่นนะกลับไปท่องใหม่เลยนะ ไม่แม่นนี่ยังไม่ให้ทำนะคะต้องแม่นถึงจะให้ทำ
ข้อใดเป็นสระลดรูปบางส่วน
อ่าลดรูปบางส่วนก็คือมันยังคงเหลือสระเดิมของเขาไว้อะค่ะลูกยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสระโอลดรูปไปเลยใช่ไหมคะ
ลดรูปหายไปเลยเหลือแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดค่ะ
ไม่คงเหลือสระโอเลย ตัวสะกดถูกไหมนี่คือลดรูปหายไปเลยใช่ไหมถ้าสระโออย่างเงี้ยเรามองไม่เราไม่รู้เลยว่าคำนี้เป็นสมด้วยสระโอถ้าเราไม่เข้าใจหลักการในภาษาไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราท่องมาแล้วเมื่อสระโอผสมกับคำที่มีตัวสะกดสระโอจะลดรูปหายไปเพราะฉะนั้นจะลดรูปไปนี่คือไม่เหลือเลยแต่ถ้าเป็นสระเออ
ลดรูปหายไปเลยค่ะ ลดรูปหายไป หายเลยไม่เหลือสัตว์ สระเออ
แต่ถ้าเป็นสระเออ มันจะมีอยู่บางส่วนที่เหลือก็คือเหลือตัวสระเอ
มันจะทิ้งสระเอไว้
อ่าเนี่ยเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลดรูปแค่บางส่วน
งั้นเราต้องเลือกข้อคอควายค่ะก็คือคำว่าเชยค่ะ
อ่ะ
คำว่าเชยนะ
พอเขาบอกว่าข้อใดเป็นสระลดรูปแค่บางส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันยังเหลือสระเอไว้
อย่างช้อยเนี่ย อันนี้อย่างขอไข่งูเนี่ยเขาเรียกว่าสระอะไร
เรียกว่าสระคงรูปค่ะ
ใช่คำว่าโหดเนี่ยเป็นคำที่ผสมด้วยสระโอก็ยังคงรูปเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะมีตัวสะกดไม่มีตัวสะกดเขาก็ยังเป็นสระโอเหมือนเดิมถูกไหมคะลูกอ่าแต่ถ้าคำว่ารู้อ่ะอันนี้ก็เป็นคำที่ผสมด้วยสระ
ใช่ค่ะ
คำว่ารัวเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรคะฝนตก
เป็นคำที่ผสมด้วย สระเปลี่ยนรูปค่ะ
แม่ถามว่าคำว่ารัวเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไร
เป็นเป็นคำที่ผสมด้วยสระอัว
อ่าเป็นคำที่ผสมด้วยสระอัวอันนี้เป็นยังคงรูปเหมือนเดิมไหมคะ
รูปค่ะ
อ่ายังคงรูปเหมือนเดิมเพราะเขาไม่ได้มีตัวสะกดถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าเป็นช้อยคอควายที่เราเลือกเนี่ยเขายังมีสระเอยังคงเหลืออยู่ถูกไหมคะอ่าเขาก็เลยเรียกว่าลดรูปแค่บางส่วนถูกไหมอ่าทีนี้ไปดูข้อที่หก
โอเค ข้อใดผสมด้วยสระคงรูป ตอนค่ะ
เพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะ
เพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะสระอยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อ่าถ้ากอไก่เป็นคำที่ผสมด้วยสระ
เป็นคำที่ผสมด้วยสระอัวค่ะ สระอะค่ะ สระโอค่ะ
อ่ะนี่ลดรูปหายไปหมดเลยถูกไหมคะไม่ได้เหลือสระโอแล้วก็ไม่ได้เหลือสระอะอะไรทั้งนั้นลดรูปหายไปหมดเลยส่วนอันนี้ก็
ใช่ค่ะหายหมด
เปลี่ยนรูปใช่ไหมคะอย่างนี้เขาเรียกว่าสระเปลี่ยนรูปจากสระอะเป็นไม้หันอากาศถูกไหมคะลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ต่อไป คำว่าแข็งเปลี่ยนรูปจากสระใดเป็นไม่ไต่คู สระอะค่ะ
เพราะเราท่องว่าไง
แล้วเรา ท่องว่า
อ่ะที่เปลี่ยนเป็นสระแอะท่องเป็นสระแอะบ้างเมื่อสระแอะ
เมื่อสระแอผสมคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนแล้วเป็นไม้ไต่คู
โอเค อ่ะต่อไป
ต่อค่ะ ข้อใดเป็นสระ เปลี่ยนรูปบางส่วน
อ่ะเปลี่ยนรูปบางส่วนเข้าใจแล้วใช่ไหมเปลี่ยนรูปบางส่วนก็คือมันยังเหลือสระเดิมไว้ด้วย
เข้าใจ คำว่าเนินค่ะ
ใช่ค่ะ
ยัง ยังมี
สระเออยู่
ยังมีสระเออยู่ค่ะ
เพราะว่าออ่างเปลี่ยนรูปเป็นสระอิใช่ไหมคะ
ก็กราบแรก ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยถ้าเป็นสระอะเมื่อสระอะผสมกับคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปใช่ไหม
จะ เปลี่ยนรูปเป็น ไม่หันอากาศค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่เก้าคำว่านับประสมด้วยสระประเภทใด สระของรูปสระลดรูปสระเป็นรูปเอามาท่องกันเมื่อสระอะผสมคำที่มีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็น ไม่หันอากาศค่ะ ก็เป็นสระเปลี่ยนรูปข้อที่สิบ
เนี่ยข้อที่สิบต่อข้อไหน
ข้อใดเป็นคำที่ผสมด้วยสระเปลี่ยนรูปทั้งหมด
อืมเปลี่ยนรูป
เป็นรูป เป็นรูปทั้งหมดมันนะคะมัน
อ่าเพราะว่าเราบอกว่าเมื่อสระอะผสมกับคำที่มีตัวสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ
คำที่มีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปเป็นไม่หันอากาศค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนรูปทั้งหมดเลยไม่ได้เหลือเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าแบบเนี้ยสระเออย่างเงี้ยยังเหลือสระเออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ส่วนนี้ก็ลดรูปใช่ไหมคะไม่ใช่สระเปลี่ยนรูป แค่นั้นเอง ง่ายไหมคะ
นะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ